มาค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ น้องสาวท่านนี้นะคะ เธอเข้ามาปรึกษาป้าแก้ว เธอบอกว่าน้องมีแฟนเป็นชาวอังกฤษคบหากันมาได้2 ปีกว่าแล้วเขาอายุ 52 ยังไม่เคยแต่งงานเขาเช่าบ้านอยู่ค่ะ ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ปีแรกที่คบกันเขาชวนเราไปเยี่ยมเยือนเขาเราก็ไปอยู่กับเขา4 เดือน แต่รู้สึกว่าเขาประหยัดมากๆ ไม่เคยพาไปช้อปปิ้งหรือไปซื้ออะไรเลย นอกจากพาไปซื้ออาหารนะคะ ของกินของใช้เข้าบ้าน มีพาไปเที่ยวบ้างนะคะ ไปกินข้าวนอกบ้านบ้างบางครั้ง แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านหรือไม่ก็ไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะตามสถานที่ธรรมชาติธรรมชาติที่ไม่ได้เสียตังค์สักเท่าไหร่ จนกระทั่งเรากลับเมืองไทย เขาส่งเงินให้ใช้เดือนละ10,000 บาท ไม่มาก แต่ก็เข้าใจว่าเขาเป็นคนประหยัดมากๆ จนตอนนี้เขาขอเราแต่งงาน และย้ายไปอยู่อังกฤษกับเขา เขาบอกเราว่าค่าใช้จ่ายในการแต่งงานค่อนข้างสูง ดูเขาเครียดๆอยู่เหมือนกัน แต่สรุปว่าเขาจะจ่ายให้ แต่ถ้าเราแต่งกันงานกันแล้ว ถ้าเราทำงานมีรายได้ เขาอยากให้เราเอาเงินใส่ไว้ในบัญชีเดียวกัน เก็บด้วยกัน เพราะแต่งงานแล้วก็เท่ากับว่าเป็นคนคนเดียวกัน ครอบครัวเดียวกัน เขาพูดมาแบบนี้ป้าแก้วคิดว่ายังไงคะ ควรพูดกับเขาว่าอย่างไรดี เพราะจริงๆ ถ้าเลือกแต่งงานกับเขาก็ทำใจไว้แล้วว่า คงไม่ได้ไปอยู่แบบสบายแน่นอน คงต้องทำงานหาเองเก็บเอง แต่พอเขาดักคอแบบนี้คิดหนักเหมือนกัน มีแฟนฝรั่งใครเป็นแบบนี้บ้าง ตั้งแต่คบกับเขามา2 ปี เขาทำงานจันทร์ถึงศุกร์เลิกงานตรงกลับบ้านไม่ไปไหนไม่ดื่มไม่ดูดไม่เที่ยว ส่วนใหญ่กินแต่มาม่ากับช่วงพักเบรกที่ทำงานก็กินแค่แซนด์วิชแค่ชิ้นสองชิ้น เห็นแบบนี้แทบทุกวัน แต่ช่วงที่มาเที่ยวเมืองไทยก็กินเที่ยวปกติเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไป จริงๆ คิดหนักอยู่เหมือนกัน เห็นเขาใช้ชีวิตแล้วประหยัดมากจริงๆ ขอบคุณป้าแก้วที่อ่านจนจบ รอคำแนะนำจากป้าแก้วและเพื่อนๆในเพจนะคะ เอาตามตรงนะฝรั่ง เขาชอบไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะนะคะ หรือตามคลองน้ำหรือ canal อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะพาหมาไปเดินเล่น หรือเขาก็จะไปออกกำลังกาย แล้วก็ไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะ เวลาหน้าร้อนนะคะ คือมันเป็นอะไรที่ basic มากเลยที่คนอังกฤษเขาไปกันนะคะป้าแก้วก็ไปสามีก็ไป บางครั้งก็จะไปทะเล อย่างของป้าแก้วเนี่ยจะใกล้แบล็กพูลก็จะไปตรงนั้นนะคะถามว่าไปบ่อยไหมไม่บ่อยค่ะนานๆไปครั้งหนึ่งเพราะว่าขับรถประมาณชั่วโมงกว่านะคะก็จะไปแบบนี้ถามว่าไปจังหวัดใกล้เคียงไหมส่วนใหญ่ป้าแก้วจะชอบไปยอร์กนะคะ เพราะว่าเมืองเขาสวย คือยังไงต้องไปทุกปีนะคะ แต่ไม่ได้ไปบ่อย ส่วนเรื่องที่น้องบอกว่าเขาให้เงินเดือนเดือนละ 10,000 ไม่มากมากนะคะป้าแก้วบอกเลยว่ามาก 10,000 เนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่100 200 200 กว่าปอนด์นะคะ ตีสักคนคนหนึ่งทำงาน เขาจะได้รับเงินคือทำแบบไม่มี overtime จันทร์ถึงศุกร์เอาแบบ basic เลยนะคะ ก็จะได้ประมาณ1,800 ปอนด์900 ปอนด์จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เอาแบบทั่วไปนะ แล้วเขาให้เรามา 250 ปอนด์นะคะ ก็เท่าไหร่ละ250 ปอนด์เขาก็จะเหลือประมาณ1,600 กว่าปอนด์นะคะ เสร็จแล้วเขาเช่าบ้านอยู่น้องบอกนะคะไหนจะค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าภาษีต่างๆนู่นนี่นั่น หักเบ็ดเสร็จแล้วนะคะเขาจะเหลือเงินไม่เยอะต่อเดือนนะคะ แล้วไหนจะค่าอาหารค่าอะไรอีก ค่ารถไปทำงาน ค่าน้ำมันค่าอะไร ต่อเดือนเขาจะเหลือเงินไม่เยอะนะคะ น้องต้องคิดถึงตรงนี้ด้วย ถือว่าเขาให้น้องเยอะนะคะ ฝรั่งบางคนเขาไม่ได้ให้เยอะมากขนาดนี้ เขาไม่กินไม่เที่ยว ถือว่าเป็นผู้ชายที่ดีมาก แล้วบอกว่าจะแต่งงานแต่งงานกันป้าแก้วคิดว่า ค่าใช้จ่ายในการจัดงานแต่งงานแล้วก็ต้องมีค่าสินสอดแน่นอนนะคะ ซึ่งเขาอาจจะไปกู้เงินตรงนี้มาเป็นค่าแต่งงานของน้อง ถามว่าเครียดไหมฝรั่งเครียดทุกคนนะคะ ในการที่จะมาแต่งงานทั้งทีนะคะอ่ะแล้วทีนี้มาถึงเรื่องไคลแม็กของเรื่องนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเรามีงานทำเป็นอยู่เองที่เราจะต้องเอาเงินรายได้ของเราแบ่งส่วนหนึ่งมาช่วยค่าใช้จ่ายภายในบ้านร่วมกันนะคะ แต่เรื่องการที่เราจะต้องเอาเงินเดือนของเรามาเข้าบัญชีเดียวกับเขา อันนี้ป้าแก้วไม่เห็นด้วยนะคะป้าแก้วก็เลยบอกน้องไปว่าการเปิดบัญชีนะคะ มีสองทางสองอย่างคือหนึ่งน้องเปิดบัญชีของน้องเองต่างหากเอาเงินเดือนของตัวเองเข้าเงินเดือนเข้าบัญชีนี้นะคะ แล้วก็สองเปิดบัญชีร่วมกันเป็นชื่อร่วมกันสองคนกับเขานะคะ ตกลงกันว่าจะโอนเงินเข้าบัญชีตรงเนี้ยเป็นค่าใช้จ่ายเป็นเงินกองกลางเนี่ยคนละเท่าไหร่นะคะเขาอาจจะออกมากหน่อย น้องอาจจะออกน้อยหน่อยนะคะ ก็เอาเงินในส่วนนี้กองกลางนี้ไปใช้ น้องก็เก็บของส่วนของน้องเขาก็เก็บในส่วนของเขานะคะ อย่าใช้บัญชีเดียวกันกับเขานะคะ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ การที่เรามีบัญชีส่วนตัวของเราดีที่สุดนะคะ อย่างป้าแก้วเนี่ยป้าแก้วก็จะมีบัญชีส่วนตัวของป้าแก้วสามีก็จะมีบัญชีส่วนตัวของสามีนะคะ แล้วเราก็จะมีบัญชีกลาง นะคะที่อ่ะ เป็นค่าใช้จ่ายส่วนกลางนะคะโอนเข้ามาเท่าไหร่คือสมมติเราโอน100เขาก็จะโอนมา200คือเขาจะโอนเท่าตัวหนึ่ง ของที่เราโอนมาร่วมกันนะคะ อย่า นะคะอันนี้เน้นย้ำเลยอย่าใช้บัญชีเดียวกันกับสามีนะคะปัญหาเยอะแยะตามมานะคะหลายคนปัญหาตามมาแน่นอนอันนี้เพื่อความ ไม่มีปัญหาในภายภาคหน้าแยกกันให้เป็นสัดส่วนนะคะคุยกันให้รู้เรื่อง คิดว่า อันนี้ก็คงครบถ้อยกระบวนความนะคะ ถามว่าเขาส่งเงินให้เดือนละหมื่นเยอะไหมอันนี้เน้นอีกทีเยอะนะคะอย่าคิดว่ามันน้อย นะคะอ่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องนะคะ อ้อลืมไป การที่น้องจะเข้ามาอยู่ในอังกฤษนะคะแล้วถามว่าได้ทำงานเลยไหมหลังจากที่เข้ามาไม่นะคะ น้องจะต้องรอประมาณเดือนหนึ่งหรือ2 เดือนก่อนที่น้องจะได้ใบทำงานนะคะแล้วถ้าสมมุติภาษาเราไม่ได้เราก็ต้องเข้าไปเรียนก่อนนะคะแล้วก็มาทำงาน ซึ่งอาจจะใช้เวลา ครึ่งปี6 เดือนขึ้นไปถึงปีหนึ่งนะคะกว่าน้องจะมีงานทำนะคะแล้วก็งานมันไม่ได้หาง่ายนะคะส่วนใหญ่เขาจะรับเฉพาะ คนที่มีประสบการณ์นะคะ งาน พื้นๆงาน ทำงานโรงงานเหมือนป้าแก้วเนี่ยนะคะคือเราก็ไม่ต้องเอาวุฒิเอาอะไรมาทำเพียงแต่เราฟังออกเขียนได้สื่อสารกันรู้เรื่องเขาก็รับเราเข้าทำงานแล้วค่ะนะคะประสบการณ์ บางที่เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์ก็ทำได้แค่เอาแรงงานเข้าแลกนะคะยังไงป้าแก้วขอเป็นกำลังใจแล้วกันนะคะสำหรับสาวๆหลายคนหรือสำหรับน้องท่านนี้หรือสำหรับสาวๆอีกหลายคนที่ ก้าวเข้ามาต่างประเทศหรือเพิ่งจะเริ่มมี สามีต่างชาติหรือแฟนต่างชาติยังไงก็เข้ามาเรียนรู้นะคะเรียนรู้ประสบการณ์ของพี่ๆมาดาม รุ่นเก่าๆนะคะว่าเขามีประสบการณ์แบบไหนอย่างไรแล้วก็เอามาปรับใช้กับชีวิตของเรานะคะ ไปแล้วค่ะ